สวัสดีจ้า แฟนมีดโต้ตาแว่นทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งตาแว่น ตาแว่นตีมีด เอามาเพิ่นตีมีดยายนง มาเบิ่งมื้อนี้ ตีมีดแหลมทรงใบจำปา นี่เพิ่นเอาเหล็กบาเลื่อยมาให้เฮ็ดค่ะนี่ นี่ ลูกค้าเพิ่นว่าอยากได้มีดแหลมทรงใบจำปา เพิ่นเอาเหล็กบาเลื่อยนี่ ใบเลื่อยมาให้เฮ็ด นี่ค่ะ บาเลื่อยของลูกค้า ยายนงสิจับให้เบิ่งนี่ อันนี้เพิ่นเอามาให้เฮ็ด ว่าต้องการมีดแหลมทรงใบจำปา ตาแว่นเฮ็ดให้ได้หมดค่ะ ขอให้บอก ขอให้เอาเหล็กมาให้ อยากได้เหล็กแหนบ เหล็กบาเลื่อย เหล็กอันใดก็แล้วแต่ที่ลูกค้าสั่ง ตาแว่นเฮ็ดให้ได้หมด
ลูกค้าสั่งเหล็กใดได้เหล็ก
ตาแว่นบอกว่า ลูกค้าสั่งเหล็ก ลูกค้าสั่งเหล็กอันใดเฮ็ดให้เหล็กอันนั้น อันนี้เพิ่นเอามาให้ค่ะ ลูกค้าถือเอามาให้ ว่าเฮ็ดมีดแหลมทรงใบจำปาให้แน่ นี่
แฟนๆ ทางไกล เอิ้นแต่เพิ่นจะบอก แฟนทางไกล
แฟนๆ ลูกค้าทางไกลที่เห็นแล้วนี่ ที่เบิ่งอยู่นี่ อยากได้ก็โทรมาสั่งได้เด้อค่ะ นี่ โทรมาสั่งตาแว่นว่าเฮ็ดมีดโต้มีดแหลม แล้วแต่ต้องการมีดไหนก็โทรมาสั่งได้ที่ 093-496-3852 โทรมาบอกตาแว่น เฮ็ดมีดแหลมมีดโต้หรือเสียมเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ที่ต้องการ โทรมาสั่งได้ คือเก่านั่นล่ะค่ะ ตาแว่นตีตามลูกค้าสั่ง สั่งแบบใดเฮ็ดให้แบบนั้น ได้ทรงใดบอกมา อันนี้คือ เหล็กบาเลื่อยทรงใบจำปา อันนี้ ยาว9 นิ้ว กว้าง 2.5 ราคา500 บาท ลูกค้าสั่ง ว่าอยากได้ยาว9 นิ้ว ใบกว้าง 2.5 ราคา500 บาท กำลังตีให้เพิ่น ลูกค้าทางไกล หลังจากนวดเหล็กแล้วตีแล้วก็เอามาเกลี่ยค่ะนี่ เกลี่ยให้เรียบ
เอาตามขนาดลูกค้าสั่ง
ตาแว่นเฮ็ดตามขนาดที่ลูกค้าสั่งค่ะ สั่งกว้างเท่าใดเฮ็ดให้เท่านั้นสั่งยาวเท่าใดก็เฮ็ดให้เท่านั้นค่ะ ความกว้าง แล้วก็วัดตามที่ลูกค้าสั่งนี่ค่ะ วัดให้ตามขนาดที่ลูกค้าสั่ง อันนี้ ยาว
9 นิ้วครึ่ง
ยาว9 นิ้วครึ่งว่าซั่นวัดแล้ว9 นิ้วครึ่ง ถอยออก แค่นี้กันเด้อพี่น้อง